ในกรณีที่น้ำท่วมไม่ถึงหัวจักรนะครับถ้าน้ำท่วมไม่ถึงหัวจักร นะครับสิ่งที่เราต้องกังวลก็คือตัวนี้ ตัวนี้คือตัว pedal นะครับตัว pedal หรือตัวปรับความเร็วเวลาเราจะเหยียบจากเย็บไม่เย็บเนี่ยใช้ตัวนี้เป็นตัวเย็บปกติตัวนี้จะอยู่จุดนี้นะครับ งั้นโอกาสที่น้ำจะท่วมถึงก็คือน้ำต้องอยู่ประมาณนี้มันถึงจะท่วมถึงตรงนี้ นะในเคสที่มันท่วมถึงตรงนี้นะไม่ถึงหัวจักร นะครับเราเวลาน้ำแห้งแล้วเนี่ยเราต้องถอดตัวนี้ออกมานะเพื่ออะไรเพื่อเช็คว่าในนี้เนี่ยมันมีวงจรไฟฟ้าอยู่ ตรงนี้มันมีน้ำขังอยู่ไหม ถ้ามีน้ำขังอยู่แล้วเรายังเสียบเข้าไปมันจะช็อตได้ งั้นเราก็ต้องถอดออกมานะครับถอด ฝา นะครับถอดฝาออกเราก็จะเห็นวงจรอยู่ด้านใน นะครับผมแต่สิ่งที่เราจะทำก็คือเป่ามันให้แห้ง นะครับใช้ลมใช้เป่าใช้ไดร์เป่าผมก็ได้หรืออะไรก็ได้เป่ามันให้แห้งนะครับทั้งตัวนี้แล้วก็ตัวนี้ นะครับพยายามเป่าให้น้ำไม่มีน้ำค้างอยู่นะครับในกรณีที่เกิดว่าเรากังวลว่า ยังมีน้ำค้างอยู่หรือไม่มีน้ำค้างอยู่นะครับให้เราใช้แป้ง แป้งทาตัวเด็กทั่วๆไปหรือแป้งทาตัวเนี่ยครับโรยเข้าไปในนี้ นะครับโรยเข้าไปตรงนี้เหมือนกันแป้งเนี่ยมันจะไปดูดซับความชื้นของน้ำ แล้วก็จะ ดึงออกมาเสร็จแล้วเราก็ใช้ลมเป่าแป้งให้กระเด็นออกไปมันก็จะแห้งได้สนิทกว่า ครับผมตัวนี้เราก็ประกอบกับ ในกรณีที่เกิดน้ำมัน สนิทแล้วไม่มีปัญหาแล้วเราก็ประกอบมันกลับนะครับผม สายไฟเอาขึ้นมา ต่อเข้าเลยตรงๆ โอเคเรียบร้อย แค่นี้เราก็ เปิดสวิตช์จักรใช้ได้แล้ว นะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับผม เมื่อกี้เราถอดไปล้างทำความสะอาดเป่าลมให้แห้งเราก็ใส่กลับเข้ามา โอเค